นะครับพี่ๆอยากได้ภาพแบบไหนบอกเลยนะครับ แล้ววนกลับมานะครับ เพื่อให้ระยะทางครบ ห้า กิโลเมตรนะครับ ท่านผู้บริหารพร้อมไหมครับ ทุกท่านรอท่านผู้บริหารบีบแตรตรงนี้เลยนะครับ พี่ๆที่แทร็กพร้อมไหมครับ
พี่ช่างภาพขยับเลยครับ ถอยเลยครับ
พี่ช่างภาพครับ ขออนุญาตนะครับ move ออกข้างๆหน่อยนะครับ เพื่อเปิดทางให้กับนักวิ่งนะครับ
ขอบคุณสำหรับสื่อมวลชนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ รบกวนถอยมานิดนึง
บนเวทีพร้อมนะฮะ
พร้อมไหมฮะ
ค่ะ
ระยะ ห้า กิโลเมตร Sexy Run พัทยาบิกินี่ขอเสียงเลยนะ
ขอขยับออกซ้ายขวานิดนึงนะครับ Please move to the left side or right side.
ขยับเลย
Clear track now, please. We ready to start for the this event, Pattaya International Bikini Beach Race twenty twenty-two.
เหลือเวลาอีกสองนาที
Two minutes left.
เขย่าขานิดนึงฮะเขย่าขานิดนึงฮะเขย่าขานิดนึงฮะตะคริวจะมาบรรยากาศดีดีเล้าใจเม็ดทรายเดือดปุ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 ดห้ากิโลเมตร
Move your legs, move your leg to ready for the events. Ready, ready, ready for the joy the run.
เรียกได้ว่าวันนี้นะคะ ทะเลเดือดอย่างแน่นอน ชายหาดพัทยาเราเดือดอย่างแน่นอน
Move your body. เอาละครับ พร้อมไหมครับพี่พี่อาพี่พี่ผู้บริหารของเราครับ ถ้าพร้อมแล้วผมจะนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง let's go.
เอาละครับ เราส่งสัญญาณเรียบร้อยนะครับ
ขอขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมเปิดงานให้เราในวันนี้นะคะ กับงานพัทยา International Bikini Beach Race สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
We're going to start now. We hope you enjoy for this event. We enjoy with us. And uh, we will meet again when you finish.
ขอให้นักวิ่งทุกท่านนะคะ วิ่งกันอย่างสนุกนะคะ แล้วก็พร้อมพบกับเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้ด้วย เดี๋ยวเราอุบไว้ก่อนว่าจะเป็นยังไง
Just five kilometer. Keep fighting, keep going, and keep running.
Go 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 ยิ้มเข้าไว้นะคะ ยิ้มเข้าไว้นะคะ วันนี้เรามีช่างภาพมากกว่า สามร้อย ชีวิตเลยที่มาร่วมเก็บภาพให้เราในวันนี้
We have the photographer more than four hundred people come to join with us to take a photo, take a photo of you. And please thank you to the Fuji Thailand.
เดี๋ยวหญิงกับพี่โต้งนะคะ จะรอชมรอลุ้นว่าใครจะเข้าเป็นอันดับต้นๆในวันนี้
ครับ
เดี๋ยวจะรออยู่ตรงเวทีตรงนี้นะคะ สู้ๆนะคะทุกคน มองไปนี่โหหุ่นสวยหุ่นดีกันทุกคนเลย ชายหาดพัทยาเราเดือดอย่างแน่นอน
สุดๆนะครับวันนี้ นอกจากคุณผู้ชายจะได้ตื่นตาตื่นใจกับสาวๆที่ใส่บิกินี่มาวิ่งแล้วนะครับ คุณผู้หญิงก็
ไม่แพ้กันค่ะ
enjoy นะฮะกับหนุ่มๆครับวันนี้โชว์หุ่นกันแบบ สุดๆไปเลยนะฮะ
Enjoy for the beach มากค่ะวันนี้
แต่ถ้าบอกเราสองคนให้ไปวิ่งแบบพี่ๆไม่ไปนะฮะ
ขออนุญาตยืนบนเวที น่ารักน่ารักก็พอเนาะ
เพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับ
วันนี้เรามีนักวิ่งตัวน้อยนะคะ มาร่วมงานของเราค่ะ
คนที่มั่นใจนะครับกับการแต่งตัวเนี้ยแฟนซีเนี่ย
ใช่แล้ว
ผมเห็นหลายคนนี่มีนักรบด้วย
อ่า นักรบนะคะ นักรบสู้ๆค่ะ
มีนักรบแต่มีอะไรอีกเดี๋ยวผมหาเมื่อสักครู่เห็นมี